แมนยังไงวะข้างบนข้างบนอุลตร้าแมนมาไงวะข้างบน
แต่วะ
อุลตร้าแมนนะข้างบน ข้างบนเริ่มอีก
กูเจอคลิปนี้
เริ่มอีก
ไม่เจอ ไม่ดี
<laughs> อุลตร้าแมนมาไงวะเหี้ย
อุลตร้าแมนอาร์คตอนที่สอง
โอ้ดัง
ภาคไทยโอ้โหน่าดูมากเลยว้าเพิ่งลงใหม่ๆเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหใครสนใจวะเหี้ย ไปอ่อน ใครจะดูก็ดูไอ้เหี้ยกูไม่ดูพี่อย่าตามไอ้เหี้ยกูตามอุลตร้าแมนไม่ทันแล้วตอนเนี้ย ต่อไปขอต่อ
แล้วเราก็เจอเพลง เอ บี ซี นะตุน
กู search ภาษาไทยแล้วเว้ยกูจะ เอ็ม บี ซี วะเหี้ย
ผมสร้างสับ น้ำจากไฮไฮโยเจลลี่สามสามแสนเมตร
ต่อไปอีกวะ
ไม่เจอ
<laughs> ต่อไปอีกคอควายอีกวะคอควายแล้วอีกคอคนเหรอ
ก็ก็ไก่ก็ไข่แล้วแล้วก็ควายเข้าหน้าเขาคนค่ะ
มึงเปิด
เขาควายเขาคน
มึง search หาตัวอักษรภาษาไทยไหมเหี้ย
อ่า
มึง search หาตัวอักษรภาษาไทยไหมเหี้ยทำเงี้ย search หา
กูต้องโง่ขนาดไหนกูตึงกูเลยต้องหาเนี่ย
<laughs> โง่ขนาดลืมว่าลืมไหมเหี้ย <laughs> โอ้โห
โอ้ยก็ไข่ก็ไข่แล้วก็คนของเรา
ตัวอันสีดำก่อนอันสีดำก่อนจะดูง่ายก่อนนะอันนั้นน่ะ อีกอันนึงไงอ่ะดูง่ายกว่า
เคยก็ไก่ก็ไข่เราของเราเขาควายเข้านาเขาคน
เนี่ย ขอขอ มึงข้ามอะไรเนี่ยขอ ขอขวดด้วยไหมนะมันเขียนว่าอะไรนะตัวนั้นคล้ายๆขอไข่อ่ะอยู่หลังขอไข่อะคือตัวอะไรวะ ขอขวด
เออเอาใส่ด้วยเขาขวดไงไอ้เหี้ย
มันไม่เจอ YouTube ไป YouTube ไม่มี
ที่ใครอยู่หัวขวดไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวอักษรที่ถือกูเอง
ได้
แล้วมันจะพิมพ์แล้วมันเขียนมาว่ามันไม่มีใครใช้แล้วอ่ะ
ไอ้พิมพ์มองงูนะเราเจอใครคือนักฟุตบอลตัวจริงนะครับทำไมไม่มีแต่คนดำไว้เนี่ย
<laughs> ใครคือเกย์ตัวจริงไอ้เหี้ย <laughs> ใครคือเกย์ตัวจริง ตัวติดตามในคลิปนี้
ไม่เจอเหี้ยเลย
ตัวเหี้ยอะไร มึงสอน <laughs> เหี้ย
กูเจอลูกตา
นะครับ ผมเจอคิตตี้นะครับ คิตตี้กับหมีเย็ดกัน คิตตี้กับหมีแดงเย็ดกัน แจ็คแบ็ค
คือว่าพิมพ์งองูนะแต่ผมเจอแจ็คพัมโฮคืออะไรครับ
แจ็คแพ็กงู
ติดคอหนึ่งเก
<laughs> ติดเกาะทำเกย์นะครับทุกคนเอาเด้อชวน ครับ ไอ้เหี้ยลาบูบูไอ้สัตว์อีเหี้ยลาบูบู สักเสื้อ
นักรบมนตา
รับบทมันเกย์นักรบมันเกย์ พลังแห่งเกย์ไอ้เหี้ยได้เปรียบ กูเห็นไอ้ดำ
เราเจอเพลงภาคไทยนะ
เออเจอพี่แป้งนี่ <laughs> พี่แป้งมึงเจอทำไมกูเจอไอ้ดำไว้เหี้ยเจอไอ้ดำแอฟริกาไอ้มันยิ้มมันน่ะตั้งเกย์ตั้งเกย์
ไหนวะ
ข้างล่างข้างล่างไหนเหี้ยคลิปช็อตนะแม่ <laughs> กูเห็น
เต็งเกเต็งเก
น่าตัว
ประเด็นคือหน้าปกคลิปแม่งแม่งปกช่องไม่ค่อยเหี้ย
Free Fire ไอ้สัส Free Fire ไอ้เหี้ย Free Fire
โคตรเหี้ยเลย
นะครับ
แม่งลงคลิปเต้นเกมเต้นเกมแม่งดังเฉยเลยเหี้ยแสมสันแสนคนนะ
แล้วงอง แล้วงองูต่ององูตัวอะไรวะ ต่ององู <laughs> เปิดดูไอ้เหี้ย
จอจานนะจอจานกูจำได้เออกูตึก
จาน
อ่า
<laughs> เด็กกินลูกอมไม่ใช่ลูกอมเกย์เหรอ กินแล้วดำ กินแล้วดำเนี่ยเหรอ
ทำไมชื่อคลิปไม่โอเค
เออผีกระสือไอ้สัส
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยบักน้อยๆสิเขาโรงเรียนยังจงผมยาวอยู่นั่งดีๆบักหล่ะเดี๋ยวสิตัดผมให้เดี๋ยวไอ้ยังมังกรสิตัดผมอย่างดีอ๋อกูคิดออกแล้วนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมีคาถากับมีจมนี่อามีตะพูดใส่คาถาเรียบร้อยบัดนี้ตัดได้บัดนี้นี่ปืดเง่าไปเง่าไปนั่งดีๆนั่งดีๆอย่าดิ้นเดี๋ยวมันให้บ่งามเฮ้ยสินี่มึงใส่มาคะเนี่ยนี่มึงสินี่ไปใส่หลอดบอกว่าตัดบ่ทันแล้วตัดบ่ทันแล้วตัดดีๆบ่มักตัดใส่ก้นกล้วยเลยนี่นี่ตัดผมอย่างเดียวบ่พอขั้นตอนต่อไปคือการผสมปูนจากนั้นก็เอาปูนสาบลงใส่หัวทันทีทรงผมที่ดีมันต้องสาบด้วยปูนกาวนี่สาบซ้ายสาบขวาปัดให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดระดับมันก่อนโอ้ยเป็นมุมเพียงร้อยแปดสิบองศาอย่างดีหลังจากนั้นก็ปูกระโรใส่ทันทีนี่เป็นทรงผมที่สามารถป้องกันฟ้าลมฝนตกได้เป็นอย่างดีนี่เซ็กระดับน้ำเทียงมาตอกมาใส่เทน้ำใส่บะนี่น้ำเทียงบ่มีหล่นกินได้บะนี่มาตรฐานระดับโลกนี่ตัดผมครั้งเดียวกุมได้ตลอดปีอันตลอดไป
โอ้โห โอ้โห ความคิดไอ้เหี้ย หีหมาทำไมเหี้ยตัดผมพ่อ ตัดผมพ่อไอ้เหี้ย จะบอกปูนในหัวเด็กทำไมวะไอ้เหี้ยแล้วมาล้างออกไหมกูถามหน่อยมาล้างออกไหม หัวโล้นไอ้เหี้ย บอกเลยดึงทีเดียวไม่หัวโล้นนะ หนังหัวหลุดมั่งไอ้เหี้ย เจอข่าวครับการเมืองครับการเมืองครับช่วงนี้ก็เชื่อ
พิมพ์จอจานเจอเจอก้าวไกลครับดีว่ะ
มึงเจอเรื่องบางล่างนี่เรื่องมา <laughs> มันมาอีกแล้ว
ก็เจออีกแล้ว
มันมาอีกแล้ว โอ้โห เหี้ย
โอ้ยนอนี่
โจโจ้ เอช ดี อาร์ ที ดี ที เอช
ก็เจออีกแล้ว
มันกอพัสดุ <laughs> กอไก่กอไก่เอามันก็สอนไว้อะไรเหี้ยมันมีตัวสอนสอน Free Fire มาไงวะ
กูไม่ไหวนะกูจะพิมพ์คำนั้นแล้วนะ
ตัว อย่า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  อย่า อย่าพูดกันกูไอ้เหี้ย
วันนี้จะมาสอนเด็กอายุ อ่า เราจะมาสอนเด็กป สามเล่นนะ Free Fire นะ
เราพวกของใครก็เล่นเป็นไอ้เหี้ยเด็ก เด็กหนึ่งเดือนเล่นเป็นไอ้เหี้ย แล้วกูเจอคลิปก๊อปปัสโลเว้ย อันต่อไปนี่ตัวสอนเด็กต่อจอจานคือตัวอะไร ต่อจอจาน กูเห็นหน้าเด็กผู้หญิงไอ้เหี้ยแล้วกูขำอะแล้วอ้า มันข้ามมาไหมวะเนี่ย
มันเหี้ย
จะเปรตไอ้สัส
โฆษณายังเก่าไอ้เหี้ยแต่ดูชื่อคลิปไม่โคตรเหี้ย
นี่มันกลัวผีอะ
แล้วมันเอาเบอร์โทรมาตั้งเหรอ
แล้วตัวโทรมาตั้ง โทรหามันได้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลเปลี่ยนชื่อคลิปให้หน่อย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ปลาฉลามมันชอบงับคุณแต่ผมก็ชอบงับเธอนะครับ ไอ้เหี้ย อาจารย์มีอะไรบ้างจะชอชิงไหมไม่มีเหี้ยแล้วมีพระอะไรตึงใช่ไหมมีพระ ชอช้าง ตัวเหี้ยตัวเหี้ยอะไรหัวใหญ่ หีพองไอ้วินอยากอัดคลิปอยู่ไอ้วิน ไอ้วินปิด
อันนี้มันเป็นศึกษาสุขศึกษานะครับเราควรดู
ศึกษาพอง มึงไปศึกษา
แค่มีเนสเล่เพียวไลฟ์กิน
อย่าเปิด
นี่นี่นี่โฆษณาเออ
กับอะไรก็อร่อย
อย่าเปิดอย่าเปิดกูขอร้องไอ้เหี้ยมึงปิดไปดูเสือที่มึงเห็นชอช้างไอ้สัสเสือหาพ่อ ไอ้เหี้ย
เบบี้ชักจุดตื้อตื้อตื้อ
เนี่ยครับเพื่อนผมมานอกครับเพื่อนผมมานอกกันที่เห็นครับชอช้างนี้อ่ะ ดูในช่องมึงไอ้ช่องมึงมีนมให้กูหรือกูแบน
จริงตอนเช้ากูจะเจอจริงจังแน่เลย
ชินจังว่างชอ ชินช้างเหรอไอ้ชินชินจังโชช้างเหรอ เฮ้ย มาท้องได้ไงวะเหี้ยมันผู้ชาย
ก็นั่นเนี่ย
ไอ้เหี้ยท้องโตสัตว์ใครไม่ใครไม่ดูชื่อคลิปเลยเหี้ยไม่รู้เลยว่ามันอะไรว่าท้อง ไอ้เหี้ย
คือชื่อคลิปมันก็บอกนะว่าทำอะไรแต่ถ้าใครอ่านไม่ออกอย่างเช่นเพื่อนผมนะมันจะไม่รู้นะว่ามันเป็นงั้นได้ไงนะ
ความรู้สึกอะไรอ่ะ ผมตัวผู้หญิงเย็ดจนท้อง
ไม่ใช่
ใครเคยดูเนี่ยโอ้โหเหี้ย มันยิ้มมาใหม่หมดนะ
โตโบพาโพลี
เอาคันชาวัตเพมาเหี้ยคันชาวัตเพมาให้กู คันชาก็คันชาชอช้างเปล่าวะ
บอก
อ๋อ เหลืออีกวะ ต่อไปชอช้างตัวอีก ไงโซโล่
โซโซ่เยี่ยเอนโซ
เห็นโฮ เฮโซฮัมหมิน คลิปถือโคโซ่ มึงเห็นหน้าคลิปเพลงล่างมันนึกถึงตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ ไอ้เหี้ยไหนซอโซ่ดิ ไอ้เกย์สัตว์
นี่ชินี่นี่กันนี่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 กันนี่นี่ ส่งไปตรงบอกหรอว่าเธอจะลา
โอ้โหทุกคน มีแต่เพลงนี่มีหน้าเขียวก็มา เพลงไอ้เพลงหน้าเขียวมันคือว่าเหี้ยกูจำได้เคยฟังอยู่มันเพราะมากเลยนะ ลองฟังดูดิ ลองดูทดสอบ โอ้โหโอ้โห
เพลงเพลงแนวนี้มึงบอกโพ้เลย
เฮ้ยมึงก็พออยู่พอก่อน มันลองข้ามข้าม
ถือว่า
ข้ามข้ามท่อนท่อนร้องนี้อะเป็นไงวะ
มาแต่ก่อนนั่งยามาฮ่าตอนนี้เขามีบาเลนซิอากาเขามีกุชชี่เอลวีเฟดิแล้วก็พลาด้าเขามี
เฮ้ยนี่หมา
เอ เค สี่สิบเจ็ด ออกมาแรงมันอากาศ
เฮ้ยหอมหอมไอ้เหี้ยหอมเด็ก มาอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอวะ
มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ย โรนัลโดโรนัลโด
เฮ้ย say hi โรนัลโดอยู่แมนยูต่อนะ นี่นี่แมนยูแมนยูมิสเตอร์แมนเองมิสเตอร์แมนเชียร์แมนยู <laughs> แมนยูต่อนะ อย่าไปไหนนะ โอเค see you see you ซี อาร์ เซเว่น เฮ้ย
โอ้โหทุกคนโรนัลโดครับโรนัลโดโอ้โหโอ้โหตัดต่อคนเนียนเลยครับโอ้โห โอ้กล้องโรนัลโดกู
โอ้
โอ้โหนักบอลระดับชาติกันมีงบเป็นร้อยล้านรวยยิ่งกว่าเหี้ยอะไร กล้องโคซอปเปอร์ขี่หมาจังวะเหี้ย อะไรโปรโมทช่องตัวเองไงเนี่ยโอ้ปวดช่องตัวเองอะไรคลิปกูเนี่ยโอ้
กูไปเงากูไปเงาเย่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 กดกดติดตามแล้วเย่เย่เย่
โปรโมท จะใครใครใครก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเพื่อนช่องผมด้วยนะครับเพื่อนผมนี่คุณติดตามน้อยครับไปติดตามให้มันดังๆนะครับให้มันโดดเด่นครับ เอาให้มัน
คือทุกคนต้องดูมาเกเลียนนะ
เอาให้มีคนมาคอมเมนต์ว่าลงคลิปลงคลิปลงคลิปเลยครับให้มันให้มันไม่ต้องพักครับ
คอยคอยคอยกูดู
<laughs> ต่อไปอีก <laughs> ต่อไปอีก
โอ้ยตายแล้ว
อะ นายชื่ออะไรเหรอ
คลิปอเมริกัน
อย่าลืมติดตามตามตาม
อ่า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 
อันนี้กูรู้ที่ซัมซุงใครเยี่ยเสียงน่ารักเลยนะ
เสียงแม่มึง ไอ้ดำมาอีกแล้ว
You are my sunshine, my only.
กูกลัวอย่างเงี้ย
เหี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห แนวอะไรวะเนี่ย มันยิ้มมาเหรอ ไอ้หน้าขาวมันยิ้มมาเหรอ นี่หน้าซีดมันยิ้มมาเหรอวิน
My life be like. Hey, I'm on vacation.
แป๊บแป๊บแป๊บ พรุ่งนี้หยุดใช่ไหมพรุ่งนี้น่าหยุดเหรอเป็นวันชดเชย วันเมื่อกี้อะไรนะเธอรักฉันฉันรักเธอมาอีกแล้วไอ้เหี้ย เหนื่อยไหมข้างบน
เย้
ต่อไปซอโซ่ตัวอีกต่อซอโซ่กูตัวอะไร
โซโซอินโซเอ่อตัวเหี้ยเนี่ย
ตัวยั่งนะว่าเล่น
กูข้าม แต่เราหนูไปจบเลย
หลวงพ่อไอ้เหี้ยนี่ครับ
คือพิมพ์แล้วหนูปุ๊บคือผมต้องเจอพี่นิวแน่นอนครับช่องในตำนานครับ
นิวฮีหมาเออเฮ้ยนอนหนูเหี้ยอะไรนอนหนูเหี้ยอะไรนอนหนูเหี้ยอะไร นอนหนูเหี้ย
อะไรเอาหนูไอ้สัตว์เนี่ย
หนูพอง หนูพอง ไอ้เหี้ย
อ๋อจริง
หนูอะไรไม่ใช่หนู
นี่ครับคลิปตำนานครับ
เด็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหหมอยยังไม่ขึ้นมากูถ้าหมอยยังไม่ขึ้นนะช่วงนั้น
คลิปสมัยนี้รู้สึกไม่ไม่ค่อยดีอ่ะกูชอบคลิปสมัยก่อนมากกว่าไอ้เหี้ย
คนดูมันน้อยอย่างเงี้ยยูทูบเบอร์เราบอกคือคนติดตามมันเป็นแค่พวกแฟนคลับที่เขายังอยู่ไงคนที่ส่วนใหญ่ก็ไม่คนค่อยดูแล้วแฟนคลับส่วนใหญ่ที่เขา มันเรียกได้ว่าคน ยูทูบเบอร์คนใหญ่นะแฟนคลับมันจะโตเติบโตไปหาดูอย่างอื่นกันแล้ว ให้ทำให้เขาไม่สามารถเข้าคนยุคสมัยใหม่ได้ ให้คนดูก็มีประมาณแค่นั้นนะเนี่ยแต่คนดูเยอะแต่ก็เป็นประมาณที่ว่าเป็นคนดูของอันเนี้ย ที่ติดตามเจ้าตัวมาไม่ก็คนเลื่อนผ่านมาเห็น <coughs> หลับนะ
คลิปสมัยใหม่เนี่ยจะทิ้งไว้หมดแล้ว
ไปเอามาสิ
เฮ้ยเฮ้ยตาหรือเปล่า
โอ้ย แม่เหรอ
ไม่ใช่
คลิปเก่าๆเนี่ย คันจาวาโดเพย์อะเคซี่คาไปอะใครจากเคซี่คามั่งไอ้เหี้ยตำนานชิบหาย
ไหนวะไอ้เหี้ย
พิมพ์มาพิมพ์มาตรงนี้ YouTube ไปเคซี่ครับ จำได้ไหมเคซี่ครับ
Crazy พระ
มอดแต่ตำนานไอ้เหี้ยถึงไม่เคยเล่นก็อยากลองเล่นดูเหมือนกันนะเหี้ย
อ๋อไอ้เนี่ยพี่กระชาเคยเล่น
ปัจจุบันเขาไม่เล่นแล้วปัจจุบันมันอัปเดตมาแล้วแต่นั่นแหละ อัปเดตยังไงก็แค่นั้นไหนอะ <laughs> มายูทูบเบอร์
เด็กปีฉิงนี่มาจากใครอ่ะ
ไม่ใช่
ของหนูเอง
ของ
มาเถิดนะ ได้ไรแม่มา มาเถิดนะ
ไม่มี
เฮีย เคซี่ครับอัปเดตดี ไอ้ mod มันคอมเฮีย mod มันคอมที่ดีที่สุดเป็น mod เอาชีวิตรอดที่ดีที่สุดนะ อาร์ พี โลก อาร์ พี จี นะเฮียเอาดิมึงสามารถเข้าไปมดได้ครับตัวมดได้ หีพองไอวิน
ยังไม่ได้พิมพ์เลยกูพิมพ์พี่ไอ้สัตว์
แล้วก็เห็นหีขึ้นมาวะเฮีย มองไม่ออก มองไกลมองไม่เห็นยามมันน้อยมองไม่เห็นว่าพี่มันเห็นหี
ไอ้สัตว์กูพิมพ์พี่พี่กระชาอยู่โน
ที่ฟันจริง
ไม่ใช่ intro เนี่ยต้องพิมพ์ไว้ว่ายะถา
ด้วยกด กด
intro เก่า
โอ้ย intro เก่าไอ้เหี้ยตำนานไอ้เหี้ย กูจะได้กูไม่ทันช่วง intro เก่าๆไอ้เหี้ย แต่ไม่ทัน
นะวันนี้เราจะมาย้อนวันวานนะ
ไม่ทันไม่ทัน intro เก่านะครับผมทันแค่ช่วง Roblox นะครับก็เลยทันแต่ intro แปลกๆคือผมไม่ดูไม่ช้างแต่ช่วงแรกนะครับ ช่วงที่มันเล่น Minecraft อยู่ผมช่วงที่แกพี่แกเล่น Minecraft อยู่ผมไม่ได้ดูนะครับไม่ได้ตามนะครับ กูมาตามช่วงเล่น Roblox อะไรอะ ช่วงคลิปเลยว่าคลิป
คุณรู้จักโทนี่ไหม
คลิปเนี่ยช่องอะไรกดดูดิ ลืมแล้ว Hard Locker
โอ้
ลืมว่า
ในเพลงตำนานนี้เนี่ยมึงรู้จักช่องนี้เออ
อ๋อฮัตเตอร์เหรอ
โอ้ยเหี้ย
ใครวะลืมแล้วอ่ะ เค อาร์ เค ไอ้เนี่ยเคยดูอ่ะลืมดูจำไม่จำไม่นาน เค อาร์ เค อ่ะลืมดู ปัจจุบันพอดูอยู่แต่กูไม่ดูแล้วไม่ช่วงนี้ไม่ได้ดูแล้ว intro เก่าแป้งทีบิงไงเนี่ยตำนานเหมือนกันนะรุ่นนั้น
จริงแล้วก็ intro
ปัจจุบันไม่ใช้ intro เลยอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็คนนี้เลยเมื่อก่อนถ้าคุณ ดูนี่นี่แหละ
สกิททีวีเหรอ
ไม่คิดพ้องเลย เออมีจริงๆอย่างเงี้ย
สกิททีวีใช่ เฮ้ยปิดคลิปก่อนคลิปได้แฟนแล้วอ่าปิดคลิปแล้ว
โจซีทีวีนี้ใครก็ทันนะ
ปิดคลิปแล้ว
แต่กูไม่ค่อยจำไม่อ่ะกูรู้กูทันอยู่
สำหรับสำหรับตอนนี้คุณอยากฝากคนที่ดูคลิปนี้ครับคุณจะปิดคลิปแล้วผมฝากอยากฝากคนดูคลิปนี้ครับ
อยากฝากว่า อดีตแก้ไขไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าอยากดูอะไรที่มันเป็นตำนานก็รีบดูนะ
ดูช่องผมครับช่องผมมีตำนานครับมี intro ตำนานด้วยก็อย่าลืมดูช่องผมครับและโคตรผ่าน
อินโด
ก้าวไกลครับ intro เราเปลี่ยนไปให้ดีสุดครับเพราะ intro เก่าก็จำไหมครับจดจำครับเย้